มันยังมีมาสคาร่าติดขนตาอยู่นะ กลิ่นหอมมากค่ะทุกคน หูยชอบอ่ะ กลิ่นองุ่นอ่ะ หอมชื่นใจอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีแผ่นเช็ดเครื่องสำอางนะคะ ที่เป็นแบบนี้นะคะของ Softne ค่ะ มีสองสูตรนะ อันนี้รันซื้อมาเองนะคะทุกคน ไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆ คือเห็นที่ท็อปเขามีก็เลยซื้อมาลองดู อันนึงนะคะ Softne สูตรเนี้ย จะเป็นสูตรสำหรับ Acne Care นะคะสำหรับคนเป็นสิวนะ เขาบอกว่าอันนี้ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมกับพาราเบน แล้วเขามีส่วนผสมของ tea tree oil ที่ช่วยปกป้องในเรื่องของการเกิดสิวนะคะ นอกจากนั้นเขายังมีส่วนผสมของโซเดียมคลอไรด์ก็คือเกลือนั่นเองนะคะ และสารสกัดจากว่านหางจระเข้นะคะ ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นเนี่ยทั้งสองสูตรเนี่ยรันว่ารันใช้ได้ทั้งสองสูตรแหละ เพราะมันน่าจะดูอ่อนบางอะค่ะ ตัวนี้ใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะ ไม่มี sulfate ไม่มีพาราเบนนะคะ แต่อาจจะมีกลิ่นของ grape seed oil มา อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองเปิดดมดูนะคะ ได้กับทั้งหน้าทั้งปากแล้วก็ตาด้วยนะคะ ทั้งสองสูตรใช้ได้เหมือนกันเลย โอเค วิธีการทดสอบของรันนะคะ ก็คือเขาบอกว่าสามารถใช้กับปากกับตาหน้าเนี่ยใช้ได้อยู่แล้ว แต่ว่าในส่วนของปากเนี่ยกับตาเนี่ยรันไม่ค่อยมั่นใจ เพราะว่าวันนี้นะคะรันใช้ลิปสติกกันน้ำของ Cheerish Lip Matte นะคะ แล้วก็ตาเนี่ยแน่นทีเดียวนะ เพราะว่าเพิ่งแต่งหน้าได้สักพักหนึ่งแล้วก็อัดวิดีโออันอื่นไปนะคะ ค่อนข้างแน่นนิดนึงนะ เอางี้ดีกว่า รันใช้ด้านอันเนี้ยด้านขวา อันนี้ด้านซ้าย แต่ไม่แน่ใจว่าเวลาออกไปเนี่ยมันสลับข้างกันหรือเปล่านะ แต่ว่าตอนเนี้ยมือของรันเนี่ยด้านนี้ด้านขวา อันนี้ด้านซ้ายนะคะ เดี๋ยวลองดูอย่างละครึ่งเลยแล้วกันนะคะ เขาจะเช็ดออกไหม ลองข้างนี้ก่อนนะคะ Acne Care นะคะ อึ๊บ ฝาเขาเปิดง่ายนะ มีกลิ่น tea tree oil มานิดนึงนะคะทุกคน หอมดีอะ เนื้อเขาค่อนข้างนุ่มนะคะเนี่ย หอม tea tree oil มากเลยอะ เดี๋ยวรันขอเช็ดอย่างละครึ่งแล้วกันนะคะ อันนี้ปากก่อนแล้วกันนะคะ ครึ่งหนึ่งนะ อ่ะ ออกนะเนี่ย เห็นไหม ออกค่ะทุกคน เฮ้ย work อะ ออกด้วยค่ะ เดี๋ยวขอเช็ดอีกครั้งหนึ่งนะ นี่ออกด้วย เฮ้ย work ดีอะ ในส่วนของตานะคะ วันนี้รันใช้อายแชโดว์ที่มันค่อนข้างที่จะแบบ แน่นอะใช้ตัวนี้ไปก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นของยี่ห้ออะไรนะจำไม่ได้ละ Beauty Cutie นะคะ อันเนี้ยใช้ไปเสร็จปุ๊บ รันก็ใช้ตัวอันเนี้ยของเคสต่อซ้ำลงไปนะ ก็เลยจะดูหนานะคะ รันเช็ดข้างนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ลองดูซิว่าจะเป็นไงนะ วันนี้รันใช้มาสคาร่าที่เป็นกันน้ำด้วยนะ ถ้าเขาเช็ดออกนี่ work มากค่ะทุกคน นี่รันพยายามจะเช็ดมาสคาร่าก่อนนะ ไม่รู้มันจะออกหรือเปล่านะ ลองสิ เหมือนจะออกนิดนึงนะคะทุกคน แต่ว่า มันไม่เกลี้ยงค่ะทุกคนเนี่ย มันยังแข็งอยู่เลย แต่อายแชโดว์นี่ออกเกลี้ยงเลยนะคะทุกคน คือดีเลยอะ ออกเกลี้ยงเลย มาสคาร่าเนี่ยเหมือนไม่ค่อยออกเลยค่ะ มันยังมีมาสคาร่าติดขนตาอยู่นะ ปกติแล้วอะรันไปใช้น้ำมันมะพร้าวคลึงคลึงอะ มันออกค่ะทุกคน แล้วมันออกเกลี้ยงด้วยนะ ดำเลยอะ ทุกวันเลยจะใช้น้ำมันมะพร้าว ดีนะ ถูกด้วย <laughs> คือที่สำคัญถูกมากอะ ซื้อขวดหนึ่งร้อยกว่าบาทอะ ใช้แบบ ครึ่งค่อนปีอะ เออมากกว่านั้นอีกนะจริงๆแล้วอะ ใช้ได้คุ้มมากๆ หอมกลิ่น tea tree oil มากค่ะทุกคน รันว่าเขาน่าจะออกเกลี้ยงแล้วค่ะ หนึ่งแผ่นเองนะคะทุกคน เช็ดอีกนิดนึงเผื่อว่าจะออกมากกว่านี้นะคะ รันขอใช้อีกแผ่นหนึ่งนะคะ เพื่อความมั่นใจนะว่ามันจะเกลี้ยงจริงๆนะ ขาวแล้วค่ะทุกคน โอเค อ่ะเดี๋ยวเอาไว้เช็ดคอเนี่ย โอเค มาสูตรนี้นะคะ สูตรที่มีผสม grape seed oil นะ เดี๋ยวเปิดเลยแล้วกันนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้เช็ดเครื่องสำอางทั้งสามอันเหมือนกันนะ เขามีอย่างละสิบสองแผ่นนะคะ มีอย่างละสิบสองแผ่น โอ้ยกลิ่นแบบ กลิ่นหอมมากค่ะทุกคน โอ้ยชอบอ่ะ กลิ่นองุ่นอ่ะ หอมชื่นใจอ่ะ คือชอบกว่า tea tree oil เช็ดปากก่อนนะคะทุกคน เขาก็ออกนะคะ แต่ต้องถูนิดนึงอะ แล้วก็ไม่ขมปากด้วยนะ ดี บางยี่ห้อจะขมปากมาก ไม่รู้เป็นอะไรนะ ขมมาก เขาเช็ดตาได้นะคะ แต่เขาไม่ได้เช็ดมาสคาร่าออกได้ง่ายเลยนะ ไม่ออกค่ะทุกคน หลังจากที่ใช้ทั้งสองสูตรแล้วนะคะ สิ่งที่ รันรู้สึกได้คือว่า รันชอบสูตรนี้ เพราะว่ารู้สึกว่ามันอ่อนโยน อันนี้ก็อ่อนโยน แต่รู้สึกได้ว่าพอใช้แล้วปากมันขมมานิดนึงอะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะ หลังจากที่ใช้ทั้งสองตัวไปแล้วนะคะ สิ่งที่รันสัมผัสได้คือว่าเขาอ่อนโยนอะ หลังจากที่เช็ดไปแล้วนะคะ หน้ามันนุ่มอะ และไม่ได้รู้สึกเลยว่าแบบมันตึงอะ มันไม่ได้แห้งตึงอะค่ะทุกคน มันยังดูมีความชุ่มชื้นอยู่บนหน้า สิ่งที่ทั้งสองอันเนี่ยทำได้คือว่าลิปสติกกันน้ำเช็ดออก อายไลเนอร์ที่กันน้ำเช็ดออก แต่มาสคาร่ากันน้ำเช็ดไม่ออกค่ะทุกคน รันใช้อายไลเนอร์ของ Coslook อะค่ะ รุ่นนี้เป็น waterproof อะค่ะ ใช้จริงๆนะ สองแผ่นเต็มที่อะ คือใช้เกลี้ยงแล้ว ทั้งสองกลิ่นอะมันก็หอมดีกันคนละแบบนะคะ แต่ถ้าเกิดจะให้หอมสดชื่นจริงๆอะ กลิ่นเนี้ย กลิ่นองุ่นที่เป็น grape seed oil เนี่ยหอม หอมแบบหอมเลยเหมือนกลิ่นองุ่นแบบที่เราเคยกินไอติมอย่างนั้นเลยอะ หอมจริงๆชอบเลยอะ ว่าทั้งสองสูตรเนี่ยรันใช้แล้วไม่แพ้นะคะทุกคน ก็ถือว่าดีนะ หนึ่งซองเนี่ยมี สิบสอง แผ่นนะคะ ถ้าไม่ได้แต่งหน้าจัดอะ ห่อหนึ่งก็น่าจะใช้ได้ สิบสอง วันเลยนะ ใช้แผ่นเดียวก็น่าจะอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดคนที่แต่งหน้าจัดๆอะ ก็อาจจะแบบสักอาทิตย์หนึ่ง หก วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาไว้เดินทางค่ะทุกคน แล้วราคาก็ไม่แพงนะคะ ที่รันหยิบมาเนี่ยน่าจะประมาณ เจ็ดสิบเก้า บาทหรืออะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าในส่วนของตาเนี่ยอาจจะต้องพกน้ำมันมะพร้าวหรือว่า Eye Remover ตัวอื่นไปด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปหาดูได้นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีขายที่ไหนบ้าง แต่ที่รันซื้อมาคือซื้อจาก Tops Supermarket ใกล้ๆบ้านนะคะ เป็นตัวเลือกหนึ่งเลยนะคะ ที่รันจะเก็บเอาไว้ใน list ถ้าเกิดเดินทางอ่ะ วันนี้รันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ RunnStory นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ